วงมันจะไปไหนได้
โอ้
เฮ้ยเรารับขอบได้
เราเก็บขอบข้างบนอยู่แล้ว
เราเก็บขอบได้นั่นน่ะ
เหี้ยทำไมวงแม่งบีบลงไปข้างล่างวะ
หน้านู้นเหรอพี่
เป็นไปไม่ได้ไอ้เหี้ยวงหน้าคือจะบีบเข้ากลางแล้ว
ยาก ยาก
อันนี้มันบีบหนีน้ำไม่เฉย
ตอนแรกอยู่ได้อีกวงหนึ่งอะ
วงเนี้ย
เพราะว่าวงจบอ่ะหนึ่ง
พี่น้อง
อ๋อ
แต่
โอ้โห วะสิบเก้าคนแหละมันไม่
มัน
ไฮ
ทำอะไรเลย
วิ่งมันวิ่งรอดนะเว้ย
ไลท์ผมมีคนวิ่งอะ
วิ่งลายลายผม
มองมองไฮไลท์ผมเห็นปะ กัด วงเออ
โอ้โห
เราอยู่ได้วงจริงๆอะ
เขาเหลือเสื้อแดงตัวหนึ่ง วิ่งละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลายมาสองเลยลายกราฟสอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว
ลายเส้นผมเลยอะที่วิ่ง นี่ไงเทสสิบไปตีนี่เล่าแถวๆเนี้ย
ต้องฆ่าแล้ววะเราต้องเล่นแล้วเว้ยวงเนี้ย
เอาไงอะ
ออกไปตีซ้ายเลย
ระวังข้างบนด้วยนะ ผมทิ้งตู้
เดี๋ยวกูล็อกข้างบนให้ไปสามไปสามเลย
โอเคโอเค
วิ่งไปพ้นข้างบนก่อนไปออกซ้ายไปเร็ว
ซ้ายมันสโมกตีกันอยู่เออเรา
เออพี่ พี่มี buggy ว่ะ
ไปหาเล่นเลย
เออ
ไปหาเล่นซ้ายแล้วปิดมุมข้างบนเอาอะไม่ต้องตีจนสุดนะเว้ยแค่แจมเอา
เรื่อง
เจ
เห็นว่า
เห็น
รู้เรื่อง
เห็นว่าต้อง smoke ขวาบนอ่ะ
สมองป่ะเห็นสมองอ่าเห็นเหมือนกัน
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออแต่ว่าดูเช็คซ้ายสุดให้ หาแจมได้หาแจมไปเลย
เดี๋ยวกูออกมาหาพวกมึงได้กูมี buggy
ดูในบ้านได้คนหนึ่งดิ
กูดูอยู่
ไม่เดินกลางนะ
อ่า
เราจะไปลึกไปเปล่าวะ
ไม่แต่ถ้าเราเดิน
ไม่เราเดินไปบนบ้านเปิดปะ
เดินไม่ลึกนี่มันอยู่ตรงนี้ไฮไลท์ติ๊กกูเห็นว่าวิ่งอยู่
เห็นแล้วแล้วแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ถ้าเราเดินไปชิดเนินมันมันเปิดบนบ้านนะเว้ย
ยิงได้นะเว้ยเจม
เอาดิเอาดิเห็นแล้วเห็นแล้วเอาปะ
เอาดิเอาดิ
ตัวนั้นหนึ่งสองสาม
ไม่แต่เราเปิดจุดเราไม่เดินไม่ชิดลำบากนะเว้ย
เจ็ดสี่เมตร ถอย ถอยด้วยพี่ เราไปชิดมันไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยพอคิด
ตัวเนียนผม
เจ็บเจ็บ
ตัวเนียนตัวเนียนเนินหน้าเลยแม็กสวย
น็อกแล้ว
แม็กลงมาลงมาลงมานอนได้แม็ก
ไหวไหมไหวไหม
ไปอยู่
ได้อยู่พี่
ไหวตัวเดียวพี่ตัวเนี้ย
ปล่อยเอาให้ให้ให้คิวพี่ไป
อุ้ยเฮียแม่งไอ้นี่ไอสัตว์
ชุบเลยชุบเลย
แปดไอสัตว์สโมกกูน้อยลืมไป มันขับรถเอาปะ
ขับมาพี่น้องมาขับมา
ขับมาขับมา
มันต้องโดนข้างบนกดอยู่วะ
ไอเจมออกจากสโมกก่อนก็ได้
มันคือตีเทคนิคเวตีเนี่ย
เออตายไปหนึ่งแล้วอะกลับมาหน้าเมื่อกี้
กับตันกับตัน
แม็กดึงให้หน่อยแล้วปะความยาว
เออเดี๋ยวความยาวแบบ
ทิ้งสมองให้ลงหนึ่ง
ช่วยมองอยู่ช่วยมองอยู่
มันมีตัวค้ำใกล้ๆอยู่ กูชูเอง
มึงไม่ต้องห่วง mark สามเว้ย mark สามมันเป็นดักตีทางขวาอยู่
โอเคพี่ ปุ่มเล่นไม่ได้วะเรา
ไม่ได้กลับมา
มีตะโมกอีกปะ
เฮ้ยฉีกซ้ายฉีกซ้าย
ซ้ายสองตัวเลยนะอยู่มันอยู่ซ้ายต่ำพี่น้องต่ำเบรกอะ
ตัวท้ายไหม
แม็กเนตได้นะ
เออเหลือข้างบนต่อไกลต่อไกล
เก็บเออปิดขวาเลยมึงเก็บซ้ายได้
ปิดขวาเลยงั้นนะ
ซ้ายยังไม่น็อกฮะ
น็อกไปเราน็อก
สวย
ด้วยไหมให้กูไปรับปะ
เดี๋ยวค่อยพี่เดี๋ยวผมเดินกลับเลยเอ้ยเดินเมาส์วะ
เกิน
มามา
สวย
สวย
ควยอะไรไอ้สัตว์
ใจเย็นด้วย
เหมือนบ้านตัวหนึ่ง
ไม่
แม็ก เออ
กูจะเก็บสโมกไอ้เหี้ย
ผมว่าพี่บนไปเล่นห้องน้ำได้อยู่
เฮ้ยมันโดนยิงไปไอ้สัตว์ไม่
ไปพี่มา
ให้พี่หน่องรอขับไปมึงเนียนไปก่อนก็ได้นะเว้ย
โอเคเพื่อน
เออแม็กไปเรียนเรียนก่อน
ลองหาจังหวะ ไม่มึงเห็นเนินที่มันเล่นที่ตอนที่เรายิงมันปะ
เออ
เออมึงไปเล่นเนินนั้นก่อนก็ได้
เดี๋ยวเวลามากู ผมยังไม่เห็นคนนะพี่น้องบนเนินอ่ะเก็บของได้นะเว้ยศพขวา
มีรถมันมานะ แม็กเอารถมันไปได้นะเว้ย
ได้ได้ได้ มันยิงพี่ป่ะคันเนี้ย
ไม่ยิงไม่ยิง
โอเคโอเค
อ๋อนี่มันมีศพด้วย วิ
ไม่ตอนแรกมันบวกกันตรงนั้น เดินตรงไหนได้บ้างพี่
มีรถจอดอยู่เนี้ยมีรถจอดอยู่มาร์คสามกู
โอเคผมตกด้วย
อาจจะเป็นตี้ไอ้เท็กซิกเคลียร์หมดแล้วนะพี่
ใช่ใช่มันถึงเมาส์ผมได้พี่
เช็คเอารอบคอบก็ได้นะเผื่อมันมีตัวมันเนียนอะ
ให้ดรอปไหม ตัวหลังหินขอบวงอ่ะ
เออพยายามอยู่
น่ากลัวอยู่
กูมองขวาคนนะกูเล่นซ้าย
พอให้ดรอปได้วะ ไป
เหลือแปดคน
พวกเราเดินเคลียร์ซ้ายสุดก่อนดีกว่า
เอดับพี่เล่นมา
ไม่ไม่ แม็กเดินเคลียร์ซ้ายสุด
มามามา
น่าจะมีตี้อยู่ตรงเนี้ย
พี่ลองซ้ายสุดซ้ายสุดแบบขอบวงเลยอ่ะ
แม็กตรงนี้ตัวนึงมากูวิ่งวิ่งวิ่ง ตัวมาร์คมาร์ค
หลังต้นไม้แม็ก
ให้ละให้ละ ตายตาย
สวย
เดี๋ยวกูเล่นหลังของน้ำมัน
เรามีเราเอา
ตายเลย
ผมว่า
รถได้วะพี่ตอนเนี้ย
เอารถมาเก็บได้อยู่ปะ
ไม่ได้
ขวา
มันนั่นอีกอีกที่เหลือน่าจะอยู่ตรงนี้ปะ
ไม่ใช่กูจอดไว้นอกวงด้วยสัสไม่น่าได้ละ
ใช่น่าอยู่ฝั่งนู้น
แม็กมึงมามาตรงนี้เดี๋ยวมึงต้องส่งกู
ตรงนี้ตัวหนึ่งนะพี่มาร์คหนึ่งผมอะ
ขวาพี่น้องบนถนนนะ
โดด
ออกมีขวาตัวนึงใช่ไหม
ใช่ใช่มาร์คหนึ่งผมเลย
โดนไปนั้นหนึ่ง
สีเสื้อสีแดงเหมือนตีบ้านเลย
แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง มันไม่โดนบ้านยิงมันยิงมัน
บ้านเหลือครบสี่ป่าวะเหมือนจะครบสี่นะ
คิดคิดว่าครบนะพี่ มันไม่บอกใครเลยเสียงปืนก็ไม่ค่อยได้ยิน
เขาหยับรถอยู่
สี่เราสองเป็นเจ็ดอะ
เราเดินไหลซ้ายล่างได้วะพี่เอ้ยวงเราไอ้เหี้ยหวยอะไรอ่ะ
โอ้ไม่ต้องไปละ
บ้านต้องลง
เออ
แต่บ้านมันฉีกได้เยอะกว่าเราอ่ะ
ตรงเนี้ยกูว่ากูคิดว่าตรงเนี้ยเคลียร์แล้วเว้ย
แต่มันต้องตีกันตีหนึ่งนะเว้ย ผมว่าเรารอได้วะ รอแบบไม่ต้องทำเหี้ยอะไรอ่ะแค่มองมอง
รอเลยแม็กมึงไปดูซ้าย กูดูขวาเอง
จะเงยยากแป๊บนึง
ขวาสุดอยู่ มีตัวเล่นขวาอยู่ตัวหนึ่ง
แน่นอนครับโย
เสื้อแดง
ไม่ดูจอกูด้วยใครที่ว่าง
ดูอยู่ดูอยู่
เอ็ดเนาะ
ให้กันน็อก
แม็กกูว่าไปเล่นเลยดีกว่าปะ
ไปดักใกล้ได้นะ
รัน โอ้โห
ๆอื้อหือ
หมดแล้วตี
หมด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 
เอ้ยพี่คือพี่ได้เลย น่าเหลือสี่สองอ่ะ
เหลือตีจินเซอร์อะ
ฟัง ก็
มันเทรดดาวไปเท่าไหร่
ไม่แน่ใจว่าพี่ไม่รู้จักใครเลย
พาแม่งเฮียเล่นเลยเดี๋ยวหกคนแล้ว อยู่นั้นเผื่อไม่ได้เล่น
ระเบิดนำไปก่อนก็ได้ เช็คบ้านก่อนพี่ค่อยๆมันมันมันต้องออกอ่ะมันต้องออกอ่ะพี่น้อง
รอมันขึ้นรถตัดตัวหนึ่งได้นะเว้ย เออมันต้องออกอ่ะ
มึงดักซ้ายไป
แม็กไปดักซ้ายสุดเดี๋ยววะ
ต้นไม้ต้น
ไม้ไหน
ขวาขวานั่นน่ะ
อยู่ขวากูตัวหนึ่ง
น็อกสอง
สวยดึงได้ไหม
โอ้โหเดินขวาสอง
โอ้พี่พี่น้องสอง
ขวาสองขวาสอง ขวาสอง
เอาแล้วหรอ
โอ้
อืม
เสียดายไม่ได้คิวด้วย
เฮียสวยแล้ว
เสียดายสอง